ท่านผู้ชมครับก็ต้องตามต่อนะครับสำหรับการปล่อยตัวลูกเรือชาวประมงคนไทยสี่คน
อืม
นะซึ่งทำท่าว่าจะไม่ง่ายหลังจากที่ปลายสัปดาห์ที่แล้วจ่อๆว่าเอาจะมาแล้วล่ะจะมาแล้วล่ะเลื่อนกันวันสองวันที่สุดแล้วเขายังไม่ปล่อยนะแล้วก็ติดเสาร์อาทิตย์มาถึงวันนี้วันจันทร์นะครับก็มีรายงานว่า ทางการไทยเตรียมข้อมูลสี่ข้อเพื่อดำเนินการให้เมียนมาปล่อยตัวลูกเรือคนไทยทั้งสี่คนนะครับสี่ข้อที่ว่านี้ก็คือหนึ่งเร่งรัดคดีที่เกิดขึ้นสองเตรียมการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหานี้นะครับสามจะสอบถามไปยังคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยกับเมียนมาที่ใช้ชื่อย่อว่า ที บี ซี ว่าได้รับหนังสือจากผู้บังคับการระดับสูงจากเนปิดอร์แล้วหรือไม่และสี่จะขอพบสี่คนไทยที่ถูกควบคุมตัวอยู่นะครับคณะกรรมการ ที บี ซี ก็คือคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นไทยเมียนมาของฝั่งไทยก็จะขอคุยกับ ที บี ซี ฝั่งเมียนมาอาจจะเป็นการวิดีโอคอลคุยกัน
อืม
นี่นะวิดีโอคอลคุยกันว่าเออมันติดปัญหาอยู่ในขั้นตอนไหนนะครับสื่อของพม่าเองก็รายงานนะครับว่าขณะนี้ยังไม่มีการปล่อยตัวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนไทยสี่คนชาวเมียนมาอีกยี่สิบเจ็ดคนซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.เกาะสอง อยู่ ตรงข้ามกับจังหวัดระนองของเรานะครับข้อหาลักลอบเข้าเมืองและการทำประมงโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต นี่นะฮะ ก็สื่อเขาก็รายงานว่าตอนนี้ทางของเขาก็ยังไม่ปล่อยตัวเช่นเดียวกันนะฮะ
อืมอืม
อยู่ที่ทางการไทยแล้วนะฮะว่าวันนี้เปิดทำการวันจันทร์เนี่ยจะคุยกับเขาว่าเอ๊ะมันมีเหตุผลอะไรที่เขายังไม่ปล่อยตัวติดขั้นตอนการดำเนินคดีหรือต้องการข้อมูลอะไรจากทางไทย นี่นะ สี่คนนะไทยสี่เมียนมายี่สิบเจ็ดเมียนมาเนี่ยเขาจะสอบในประเด็นที่ว่า ชาวเมียนมาทั้งยี่สิบเจ็ดคนนี้เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับ กลุ่มต่อต้านรัฐบาลของเมียนมาหรือเปล่า
เออนี่แหละ
เพราะตอนที่จับเนี่ย
เออ
เราคงจะจำกันได้เขาบอกว่าหนึ่งลุกล้ำน่านน้ำของเขา
อืมอืม
สองก็คือว่าไปพบบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มต่อต้าน
เออ มันหมายถึงคนคนพม่าหรือเปล่าที่อยู่บนเรือใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
แล้วคนพม่านั้นไปไปพกไปอะไรไว้หรือเปล่านะ ยาวแล้วฮะ นึกว่าจะจบง่ายๆตั้งแต่วันศุกร์โอ้โหนี่ฮะคุยกันยาวแล้วฮะ
ใช่
ต่างประเทศนะฮะท่านผู้ชมฮะก็มีข่าวแจ้งให้ทราบสำหรับใครที่มีญาติพี่น้อง ไปทำงานอยู่ในเกาหลีใต้อย่างไม่ถูกต้องนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางการเกาหลีใต้เขาจะเปิดให้นะครับบรรดาผีน้อยหรือว่าคนที่ลักลอบเข้าไป ทำงานอย่างไม่ถูกกฎหมายในบ้านเขานะครับมาแสดงตนแล้วจะไม่เสียค่าปรับ ตั้งแต่เดือนนี้ฮะหนึ่งธันวาคมจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนะครับ นี่ฮะหรือจะทำผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับจะไม่เสียค่าปรับ ผู้สื่อข่าวก็รายงานมานะครับว่าทางการเกาหลีใต้เขาเชิญชวนคนไทยที่อาศัยอยู่ในเกาหลีใต้อย่างไม่ถูกต้องให้รายงานตัวนะฮะกลับประเทศโดยสมัครใจอ๋อต้องต้องกลับประเทศด้วยนะฮะ
อืม
ต้องกลับประเทศนะฮะ
อ่า
และคือต้องไปเข้ามาใหม่ถ้าคุณจะเข้ามาทำงาน
ครับ
เข้ามาอย่างถูกต้องแต่คุณต้องมาแสดงตัวและกลับประเทศคุณก่อนคือกลับประเทศไทยก่อนนะครับ ก็จะไม่เสียค่าปรับตั้งแต่หนึ่งธันวาคมถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะฮะนี่ท่านผู้ชมฮะ และเรื่องของเกาหลีใต้ ก็ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่เขามีการประกาศกฎอัยการศึกโดยท่านประธานาธิบดียุนซอกยอนนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ พอประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็จบลงในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะหลังจากนั้นก็มีเสียงเรียกร้องให้ประธานาธิบดี ยุนนั้นรับผิดชอบนะฮะต้องจับกุมบ้างต้องลาออกบ้างนะครับแล้วก็มีม็อบเกิดขึ้น ทั่วประเทศเกาหลีใต้ในขณะเดียวกันตัวรัฐมนตรีกลาโหมนะก็ออกมาแสดงความรับผิดชอบแทนด้วยการลาออกและบอกว่าตัวเองเป็นคนที่ให้ข้อมูลเป็นคนยุ เป็นคนนำเสนอให้ท่านประธานาธิบดียุนซอกยอนนั้นไปออกทีวีแบบนั้นนะครับปรากฏว่าก็มีข่าวว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาทางสภาเกาหลีใต้เขาจะประชุมกันชี้ชะตาตัวประธานาธิบดียุนซอกยอนเอาเข้าจริงๆแล้วปรากฏว่าองค์ประชุมไม่ครบ
อืม
สสฝ่ายรัฐบาลไม่เข้าร่วม ทำให้ประธานาธิบดียังเป็นคนเดิม ยังอยู่ในตำแหน่งนะครับแต่เรื่องไม่จบแล้วฮะ เรื่องแบบนี้ไม่จบแน่นะครับก็มีบทวิเคราะห์ว่าเอ๊ะทำไมสสฝ่ายรัฐบาลจึงไม่ร่วม กับทางฝ่ายค้านจัดการเปลี่ยนตัวประธานาธิบดีคนนี้ซะเอาออกไปจากตำแหน่งซะนะฮะทำไมไปยังไปเล่นอยู่ในกระแสทำให้องค์ประชุมไม่ครบถอดถอนเขาไม่ได้
ครับ
เขาก็วิเคราะห์กันว่าเมื่อ ปีห้าเก้านะครับสสฝ่ายรัฐบาลตอนนั้นเคยร่วมกับฝ่ายค้านถอดถอนนะครับประธานาธิบดี หญิงนะครับ ที่ชื่อว่าประธานาธิบดีพรรคนะฮะ แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยประธานาธิบดีหญิงคนนั้นมี มีปัญหาเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่มีปัญหาเรื่องของการทุจริตนะครับจนสสฝ่ายรัฐบาลทนกระแสกดดันไม่ได้ก็ไปร่วมกับฝ่ายค้านถอดถอนพรรคคินเฮนะออกจากตำแหน่งและพอเลือกตั้งหลังจากนั้นนะปรากฏว่าสสฝ่ายรัฐบาลแย่เลยฮะ
อืม
ประชาชนเนี่ยเลือกสสฝ่ายรัฐบาลกลับเข้าไปเนี่ยน้อยมาก จนเขากลัวว่าถ้าเกิดคราวนี้ไปร่วมกับฝ่ายค้านถอดถอนประธานาธิบดี ยุนอีก เดี๋ยวเลือกตั้งคราวต่อไปคนก็จะไม่เลือก
อืมอืม
เขาก็เลยยังไม่ถอดถอน
อ๋อเสียงเสียงก็เลยไม่พอ
เขาก็เลยยังไม่ถอดถอน เสียงเลยไม่พอประชุมไปไม่ได้
เออ อืมอืม
นะ แต่ว่าตัวรัฐมนตรีกลาโหมตอนนี้ติดคุกนะฮะท่านผู้ชมฮะเขาจับตัวประธานาธิบดีกลาโหม เข้าไปในเรือนจำและค้นบ้านเลย
อืม
เป็นคนแรกเลย
อืม
จากเหตุการณ์ที่ประธานาธิบดีไปประกาศกฎอัยการศึกนี่แหละฮะอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าตัวประธานาธิบดียังอยู่และเรื่องยังไม่จบ
ใช่
นี่
การชุมนุมประท้วงก็ยังมีอยู่
ใช่
นี่นะฮะ อันไหนๆว่าด้วยเรื่องต่างประเทศท่านผู้ชมฮะ ที่ซีเรีย
อืม
ปรากฏว่ากลุ่มกบฏที่ชื่อว่าฮายัตตารีอัลชามหรือว่า เอช ที เอส นะฮะได้บุกเข้ายึดกรุง ดามัสกัสของซีเรียเป็นผลสำเร็จตอนเช้าของวันที่แปดธันวาคมก็คือวันอาทิตย์นะฮะ แล้วก็สามารถควบคุมตัวนายกรัฐมนตรีของเขาคุมตัวนายกแต่ตัวประธานาธิบดีบาชาอัสซาดนั้น
อืม
หนีไปแล้ว
อืม
ที่คุมตัวได้คือคุมตัวนายกนะฮะประธานาธิบดีนั้นหนีไปตามรายงานข่าวบอกว่าประธานาธิบดีซีเรียขึ้นเครื่องบินหนีออกนอกประเทศไปแล้วตอนช่วงเช้า
อืม อืม
นี่นะฮะแล้วก็ความจริงแล้วกลุ่มกบฏนั้นเขาเริ่มยึดเมืองต่างๆของซีเรียมาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะฮะไปยึดเมืองอาเลปโปซึ่งอยู่ทางตอนเหนือแล้วก็ยึดเมืองฮามาเมืองฮอม แล้วก็ยึดเมืองฮอมตอนได้สำเร็จตอนคืนวันที่เจ็ด
เออ
แล้วก็เข้ามาถึงกรุง ดามัสกัส
อืม
ในเช้าวันที่แปดแล้วก็สามารถยึดได้ประกาศชัยชนะออกทีวีไปทั่วนะฮะสามารถควบคุมตัวนายกรัฐมนตรีเอาไว้ได้แล้วด้วย นี่นะฮะ นี่ กลุ่มกบฏนะครับ ก็สามารถควบคุมเอาไว้ได้แล้วก็มีข่าวว่า ประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดได้หนีไปแล้วแถลงการของกบฏซีเรียออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์เมื่อวันที่แปดก็คือเมื่อวานนี้ ประมาณว่าพวกเขาสามารถยุติการปกครองเผด็จการตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปีของอัสซาดได้แล้ว
อืม
นี่นะฮะ
คนนี้ฮะ คนนี้เป็นประธานาธิบดีมา ยี่สิบสี่ ปีนะท่านผู้ชมฮะ
ใช่
เป็นตั้งแต่ปีพศสองพันนะฮะจำง่ายๆและเป็นต่อจากพ่อนะพ่อเป็นมาอีกประมาณสักเกือบเกือบสามสิบปีอ่ะ โอ้โหตระกูลนี้เป็นครอง ประเทศซีเรียมาห้าสิบกว่าปี
الجانب الذي فشلنا فيه كعرب،
จบแล้วฮะ
أثبتنا جهل ميز
ก่อนหน้านี้นะ ครับรัฐบาลซีเรียนั้นได้รับการสนับสนุนจาก
بين الدولة والحكومة. كثير من الناس لم تميز بين مفهوم الدولة.
รัสเซียและอิหร่าน ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียและอิหร่านก็เลยทำให้สามารถต่อกรกับกลุ่มกบฏกลุ่มกบฏก็ชัดเจนฮะ ได้รับกำลังสนับสนุนจากอิสราเอลกับสหรัฐ
อืมอืม
นะฮะ และก่อนหน้านี้ กบฏเนี่ยไม่สามารถที่จะตีรัสเซียเออตีซีเรียได้เลยนะเพราะว่ารัสเซียนั้นส่งโดรนส่งอาวุธนะและมีทหาร รัสเซียเข้าไปช่วยรบอยู่หลายพันคนอยู่ในซีเรีย
อืม
จนกระทั่งนะฮะซีเรียนั้นเออจนกระทั่งรัสเซียก็มีมีปัญหาการรบพุ่งกับยูเครน เขาก็เลยมุ่งไปด้านนั้น
อืม อ่า
ใช่ไหมเขาก็เลยเทกำลังไปด้านนั้น
ใช่
ด้านนี้เขาก็เลยไม่ค่อยได้ช่วยนะในขณะที่อิหร่าน
อืม
อิหร่านที่เคยช่วย รัฐบาลซีเรียก็มีปัญหากับเรื่องของอิสราเอล
อืม
เขาก็เลยไปอยู่ด้านนั้นฮิสบอลเลาะห์ก็เหมือนกันเมื่อก่อนฮิสบอลเลาะห์ก็ช่วยนะช่วยรัฐบาลซีเรียฮิสบอลเลาะห์ก็เจอก็เจออิสราเอลบอมนะฮะก็เลยทำให้มีปัญหาให้ดูแผนที่หน่อยให้ดูแผนที่ประเทศซีเรียขยายขึ้นมา เมื่อกี้เนี่ย
อันเดิมอ่ะอันก่อนหน้านี้เออ
เออนี่ฮะท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะซีเรียอยู่ตรงไหน
อืม
เออซีเรียอยู่ตรงไหนนะครับแล้วพอรัสเซียไม่ช่วยนะฮะรัสเซียไม่ช่วย ก็เลยทำให้ ฝ่ายกบฏเนี่ยมีกำลังขึ้นมา
ครับ
แล้วก็สามารถเผด็จศึกนะครับ เอ่อตีกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียได้ในเวลาประมาณสิบกว่าวันเองฮะ หลังจากที่ได้เมืองต่างๆได้เมืองต่างๆได้เมืองต่างๆแล้วตัวประธานาธิบดีอัลอาซาดก็หนีมีข่าวว่าตอนแรกเครื่องบินตกด้วย
เออใช่
ใช่ไหมเครื่องบินตกแต่เอาเข้าจริงๆแล้ว สื่อของอังกฤษก็บอกว่าประธานาธิบดีอัลอาซาดกับครอบครัวนะได้หนีเข้าไปในมอสโก นะคือรัสเซีย หนีเข้าไปใน ไปในมอสโกและบอกด้วยนะฮะว่า มุ่งหน้าไปยังโรงแรมโฟร์ซีซั่นในการหารือและส่งมอบนะฮะ
อืม
เอ่อ เรื่องนี้ คือหลบไปอยู่ที่รัสเซียได้
อืม
บอกชื่อโรงแรมด้วย
อืม
นะฮะก็คือข่าวที่บอกว่าเครื่องบินของอดีตอัลอดีตประธานาธิบดีอัลอาซาดถูกยิงตกนั้นก็ไม่จริง
อืมอืม
เขาหนีไปได้อย่างหวุดหวิดนี่ครับ แหล่งข่าวในเครมลินเปิดเผยกับบูมเบิร์กว่ามอสโกไม่มีแผนที่จะช่วยประธานาธิบดีซีเรียนะแล้วก็มีรายงานอ้างว่าประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินรู้สึกรับไม่ได้อย่างรุนแรงในรายงานกองกำลังหนีออกจากจุดที่ตั้งของตัวเองก่อนจะแพ้นะฮะ รัสเซียไม่มีแผนที่จะช่วย อาซาส และไม่มีแผนฉับพลันเกิดขึ้นตราบเท่าที่กองทัพประธานาธิบดีซีเรียยังคงละทิ้งที่ตั้งของตัวเองนะ มันก็เกิดจาก ขวัญกำลังใจของกองทัพซีเรียเนี่ยตอนหลังก็ไม่มีขวัญกำลังใจ นะฮะเขาก็ได้รับข่าวเมืองนู้นเมืองนี้ถูกฝ่ายกบฏตีได้แล้วยึดได้แล้วนะฮะ ก็เลยบางคนก็เลยทิ้งที่ตั้ง
อืม
อันเนี้ยตามข่าวบอกปูตินไม่ชอบ ก็เลยจะไม่ช่วย
อืม อ่า
นะ จบเลย นี่ท่านผู้ชมฮะ
เรียบร้อยโดนยึดไปแล้ว
ใช่ฮะ
ครองมานานนะฮะ
โอ้ยี่สิบกว่าปี
ใช่
ยี่สิบกว่าปีสู้กันนะ มีสงครามกลางเมืองกันตลอดเวลานะบ้านเมืองบอบช้ำมากนะ
เก้าโมงครึ่ง คุณสนธิและอาจารย์ปานเทพ จะไปยื่นหนังสือ กล่าวหารัฐบาลเรื่องเกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะฮะ จะไปยื่นหนังสือเกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ อ่าอันนี้ภาพสดตอนนี้เหรอฮะ ที่กพนะฮะ
อยู่ตรงข้ามทำเนียบนะฮะ
ใช่ เดินข้ามถนนมานิดเดียว เกี่ยวกับเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะครับ นี่ ในขณะที่รองนายกภูมิธรรมก็พูดถึงกรณีนี้นะครับว่าจะเตรียมที่กลุ่มนี้จะเตรียมยื่นหนังสือถึงนายกให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็คุณภูมิธรรมบอกเป็นเรื่องปกติ ความเห็นต่างได้ก็สามารถเสนอความเห็นเข้ามาได้รัฐบาลก็พร้อมรับฟังแต่ยืนยันว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ยังไม่ไปถึงไหนคณะกรรมการชุดเดิมหมดอายุลงไปแล้วอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะตั้งคณะกรรมการ
กระบวนการ ควรไม่ใช่ ถือว่าเป็นกระบวนการที่
ในลักษณะไหน
ทำกับ
มีองค์ประกอบยังไงบ้าง
ครับแล้วก็
ซึ่งรัฐบาลกำลังฟังความคิดเห็นทุกฝ่ายอยู่
ที่ต้อง
ตอนนี้มีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและเห็นต่าง
เขามีหน้าที่ใน
ก็พร้อมที่จะรับฟังนะครับ
ส่วนต่างๆแน่น
นักข่าวถามว่าหลังจากที่
ว่า
คุณสนธิยื่นหนังสือแล้วประเมินยังไงสถานการณ์จะ
นะครับ
รุนแรงขึ้นหรือเปล่านะฮะ
แต่ว่า
คุณภูมิธรรมบอกไม่น่าจะรุนแรงเพราะว่ารัฐบาลยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะส่วนที่จะมีการประกาศลงถนนก็อย่าทำเพราะจะทำให้ประเทศเสียหายกระทบไปถึงภาคเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัว
ต้องถาม ถามกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีคลังท่านรองรองนายกพิชัยท่านมีข้อมูล
นะฮะ นี่นะฮะ ก็ลองดูนะฮะท่านผู้ชมครับยื่นเนี่ยยื่นตอนเก้าโมงครึ่ง
และ ละเอียดว่าท่าน
นะฮะตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะฮะ
นะครับก็
ยื่นแล้วหลังจากนี้สถานการณ์จะยังไงต่อไปเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับ อันนี้เป็นภาพสดที่หน้ากพนะครับเพราะเข้าไปยื่นที่นั่นในเช้าวันนี้
เดี๋ยวจะมีใครมารับ
เดี๋ยวจะมีใครมารับ
ใช่ไหมฮะ
ใครจะไปรับหนังสือ
นายกจะมาไหมนายกจะมารับไหม คุณอุ๊งอิ๊งจะมารับไหม
โอ้โหไม่ไม่มีทางเลย
เออ โถถ้าคุณอุ๊งอิ๊งมารับนะผมว่าคุณลุงสนธิก็เมตตาเชื่อเถอะจริงๆนะ ถ้าผมเป็นกุนซือท่านนะผมบอกว่า ท่านนายกไปรับเลย
เออ
ไปรับเลยแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากท่านอย่าพูดอะไรเยอะนะตัวท่านนะอย่าพูดอะไรเยอะท่านไปรับอย่างเดียวแล้วฟังให้เขาพูด
อืมอืมอืม
แล้วท่านก็อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะ น่าสนใจค่ะเราจะพิจารณาอะไรแค่นี้
อืมอืม
ใช่ไหมมันก็ทำให้ทุกอย่างมันคลายลงแล้ว
อืม
เออไปรับ
ไปรับด้วยตัวเองเลย
ใช่ ไปรับด้วยตัวเองแล้วก็รับไว้จับพิจารณาอะไรก็ว่าไปใช่ไหมเออ คุณลุงสนธิแกก็ไม่ได้เป็นคนใจดำอะไรหรอก เออไปฟังไปฟังคุณลุงสนธิพูดซะไปฟังอาจารย์ปานเทพ ตอนนี้ยังทันนะถ้าจะไปรับนะ เก้าโมงครึ่งอ่ะประสานไปก่อนเลย
ข้ามถนน <laughs>
คุณสนธิรอก่อนรอก่อนนายกให้เกียรติคุณสนธิจะมารับเอง
เออเออ
ปลื้มเลย
คอยแน่
คอยแน่นอนนะฮะเอออย่าไปให้ใครก็ไม่รู้ อย่านะอย่าอย่าไปให้ณัฐวุฒินะ เออณัฐวุฒิเป็นตัวแทนไปรับหน่อยไม่ได้
เดี๋ยวบานปลายนะ
เออพร้อมพงษ์ก็ไม่เอานะพร้อมพงษ์โอ้ไม่เอาไม่เอาพวกนี้ไม่เอาเลยนะ เออหรือเป็นคุณภูมิธรรมก็ได้ ใช่ไหม
เออก็ก็ยังดียังดี
คุณภูมิธรรมนี่แหละ ให้รู้สึกว่าคนยื่นเออเฮ้ยรัฐบาลให้ความสำคัญเว้ยใช่ไหมรัฐบาลไม่ได้หลบ
เออใช่ เออใช่
ให้ความสำคัญกับเรา
ใช่
พักกันครู่เดียวท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ